เขาว่าบ่
เออใส่ไปโลด
เดี๋ยวห้องบ่ได้เห็น ห้องบ่ได้เห็น
นอนเผาแล้ว
ล็อกคอเป็นอยู่แล้ววะ
บ่
บ่กล้าปะไว้ดอก
ล็อกอันมาทางอันนั้นน่ะนะ
เราก็ไม่เหรอ มีแต่เอาเข่าหมองอันทางลงหั้นนะแล้วก็เอาแนวปก
แจ้รถก็เอาไว้จบเจือ อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าป้าอย่าลืม
มาเบิ่งทางในก่อนเด้อ ป้าดิโต เข่ามาในนี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ยผู้ คักเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อช่วงอ่ายามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะทั้งสร้างเพิ่นก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาป้าพี่น้องเอ้ยมากะเร่งด่วนแฮงเนาะมากับพอดีเพิ่นซอย ซอยแอมซอยมุงเนาะพี่น้องคือว่าแบบ ว่ารวดเร็วคักเนาะ รวมเบิดน่ะประมาณจักคนก็
ห้าคนบ่หรือหกคนก็บ่ทันนับ
หาหาหรือหกนี่เนาะประมาณหกนี่แหละพี่น้อง เพิ่นขี่รถอ่ารถหยังก็เพิ่นเอิ้น
คือสิแม่นรถ วิโก้หรือรถหยังบ่ได้เบิ่งซ้ำ
วีโก้หยังสักอย่างอะนะ อืมเพิ่นก็มาตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเนาะหาก็ฮอดวางสองโมงเนาะ
แม่น
สองโมงปลายๆแหละพอดีออกไปหาตอนแรกคิดว่าเพิ่นขี่รถสายทางมาบ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็มาฮอดแล้วก็พากันเฮ็ดเวียกอิหยังเลยหั้นนะซอยแอมอิหยังนี่แหละ
แม่น
อันนี้ก็พอดีทางอ้ายพามีเพิ่นสั่งอ่าก้อนอิฐมา โอ้โหจะก้อนพี่น้องเต็มรถเลย ทางไอ้
พันหนึ่ง
พันหนึ่งบ่พันก้อนเนาะ ทางไอ้อ้ายเพิ่นก็พากันเอาลงอยู่พี่น้อง เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังในบัดนี้ยามแลงเนาะเนาะบ่ได้เฮ็ดเลยสร้างเพิ่นเฮ็ดเลย เอาจังใดกับพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อเนาะโดยอ่าที่พี่น้องเปิดภาพมาเนาะโอ้ พากันขนบอกลงอ้าวสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โอ้ เพิ่นก็มาซอยได้หลายอย่างเติบได้พี่น้องมื้อนี้
ยืนเบิ่งนำซอยนะ
แม่นทั้งคนหมอคนใหม่ยังมาแต่เช้าๆพุ่นแหละเนาะ
แม่น
มี เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงว่าบ่ค่อยให้เฮ็ดปานใดเด้อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ได้สู้เฮ็ดได้มีแต่มาเบิ่งซื่อ
แม่น ย่อยยังซอยหั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้ยืนอยู่ละล่าก็บ่ได้ว่าเนาะ
ๆบ่ได้สู้เฮ็ดปานใด
ก็เลยว่าอยากเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดซอยกันหั่นแหละ จังแล้วไวเนาะ <laughs> ทางอ้ายเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
ยืน
ว่าคนลงใส่เวลาโดนเติบเลยเนาะ พันก้อนผู้พี่น้อง เพิ่นกองไว้แบบนี้เพราะว่ายันมันตกมันแตกพี่น้อง สี่คนซอยกันเนาะ ลายแฮงเนาะ
แม่นพันก้อน
พันก้อนพี่น้องเอ้ยถือว่าโอเคแล้วนี่
ร้อยสิบเทื่อ
แมน
เทื่อก้อนหาก็พันก้อนบ่
แมนตัวที่เพิ่นเอาลงเรียบร้อยนี่นะ เฮาไปทางนี้บ่ คือสิได้อยู่ดอกนะ
โอ้บ่ย่านลมเลยเนาะ
อืม
โอ้ยหนูไฟ
เลย
ยาย
สบายดีเด้อ
สบายดี หาก็เห็นอยู่นี่
บ่จื้อกันเลยบ่นี่เนาะ
เคยก็เคยบ่ได้แนมก็
เป็นน้ำใสหมู่หวังว่าจัก
เอออย่างงามโพดนะเคยเคยลืมแนม
เอาได้โจมบอกบ่ได้แนมเบิ่ง
เคยลืม
เออ <laughs> เพิ่นนี่ไปทางใดก็เห็นตลอดเลยพี่น้อง
เป็นหน้าไปเจ้าจะใช้
เพราะว่าเพิ่นนั่นมาส่งให้ถูกหม่องเลยเนาะ
นี่จะได้เป็นเนื้อคู่บ่จ๊ะ
<laughs>
กูก็ยังเมียหรอก
อืม
เอาลงอันนั้นได้นี่เอาลง
ลง YouTube ได้นี่ได้
แห้งซ่าเบิ่งในโอ้แมวแห้งไว้เบิ่งเบิ่ง
โอ้
เบิ่งในก็
ไว้อยู่ดอกไว้อยู่ดอกว่าไปนำก็ได้ <laughs> แม่น
มืออาชีพลงเบิ่ง
มื้อนี้คือสิได้หลายหม่องเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ไวแห้งพี่น้องเอ้ย มาหล่มที่เนาะเอามาไว้ไปนี่หล่มเด้อ บ่ดอกเนาะ เพราะว่าดินมันแข็งอยู่แถวนี้ก็ อืม คือสิหากะเฮ็ดมาใหม่ๆเลยได้เบิ่งนี่ มันยังเปียกๆอยู่เลย
คนตกถึง
แม่นบ่ คิดว่าหากะอันอิหยังเกาะเพิ่นสิเอิ้นว่า
หาก็ออกมือว่าน
<laughs> หากะออกว่านี่บ่ เบิ่งสีคือหากะอันนั้นวะ
อยู่ได้เลย
แข็งเนาะแข็งอันนั้นเนาะ
ไปถาม
หามึงเห็นครับบ่ได้บ่ทัน
อืม
แข็งมันเป็นเนื้อ
มีของมาเบิดมือเบิดเวนเลย พี่น้องมือนี่ตั้งแต่เช้าจนค่ำทางไอ้พามีเพิ่นสั่งมานี่ <laughs> ได้ฮับโซกตลอดเลยแม่ตู้เพิ่นนี่เนาะ โอ้ยเห็นว่าไหวก็อย่าไหวหลายได้แตกเบิดเลย <laughs> ทางนี้ก็เห็นแล้วก็ท่วงเลยเนาะ บินเลยเด้อค่ะ
ยังกิน
เห็นบอกบิน
ตอนดินหัวนั้น
บินหน่อยหนึ่ง
ลงใส่เสาดินเขา ตอนนั้น
ได้ละ
เขาบอก
เออใส่ไปโน่น
เดี๋ยวห้องบริเห็นห้องบริเห็นพายุผู้เห็น
ไวเป็นไวเลยเนาะ
แค่ผู้บ่าวไทยบ้าน
โอ้สาวๆเพิ่นสบายดีเด้อ <laughs> อ่าทางนั้นแล้วเป็นทีเรียบร้อย มุงทางมุงทางอันนั้นเนาะทางแอม มาเบิ่งทางหลังก่อนพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดนี่แบบ เละไวทันใจแฮงเนาะ อ่าที่ตัว แอมพากระจาดแล้วก็ มุงพี่น้องเบิ่ง ป้า ทางหลังกาเพิ่นสิหนีบเอาเนาะหนีบไม้สังไพ่หนีบเอา เพราะว่าอัน ย่านเวลาลมอีหยังมามันสิปลิวหั้นแหละพี่น้องช่วงนี้ก็พายุอีหยังเนาะมาเรื่อยๆหั้นนะ ก็ต้องได้หนีบได้อันนั้นเอาแน่ เพิ่นมาเพิ่นก็ได้มาซอยเนาะเฮาก็เป็นผู้หญิงเนี่ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้หญิง <laughs> ผู้ชายก็อ้ายพามีเพิ่นก็ซอยหั้นแหละหลายทางไปเนาะ ซอยได้บ่หลาย <laughs> เหลืออยู่บ่คือว่าเหลือแผ่นหนึ่งบ่คะกระจาดนะ พอดีบ่จักว่าเป็นทางอัดบ่จักเนาะ ทางอัดทางหน้าบ่ แล้วเลยวันนี้เนาะตัวนี้เหลือบ่ อืม สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> แมลงได้นอนแล้วแมลงเนาะนอนนี่บ่
แม่
อืม
นอนอยู่แล้ว
คิดว่าอันสิไปนอนอยู่นะซะดอก
นอนอยู่วัดบ่ คันมีวัด
สิเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้
โอ้สิเมื่อวะ
อืม
เออกัน เพราะว่าอยากฝาก
มีน้ำมีหยังก็สบายแหละได้นอนใกล้ๆเนาะจังได้เฮ็ดไว เพราะว่า
ตอนเช้าก็ตอนเช้าก็มาอยู่บ่
จอด จอด
มาทุกมื้อเลย
มาทุกมื้อเนาะ
แม่นมาซอยเพิ่นนี่แหละ
ไม่ยังดอก
อ๋อมืออื่นจังฝากเขาเมื่อ
เพราะว่าแบงค์เบิดนี่ก็จะ
อืม
ว่า
เลย
มืออื่นจังให้เราพอแบงเขามาสัก
บ่ได้
เอาไปสระให้ดอกยามแรงๆเนาะ
ได้คือใส่ ซื้อใส่บ่นี่ นี่นี่จอดนี่ กันไม่ให้เราไม่ซื้อกันนี่
เฮ็ดเวียกสิหยอกกัน เฮ็ดแล้วจังหยอก
ทหารก็มาหาข่อย ยังไงของเขาก็อีกโอ้ย
มาเบิ่งทางในก่อนเด้อ ว้าดีโต เข้ามาในนี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ยผู้
เออคนถอยคนถอยชีวิตที่
คักเนาะ
ยับ
ตอกได้ทางนี้
ยับมาเบื้องซ้าย หน่อยหนึ่งอยู่เข้ามา
มันกำลังตอกพี่น้อง
ไอ้เยี่ยม
พอดีเลยแอมกันเนาะเพราะว่า
อยู่เข้ามาอีก เอ้ยคักหลาย
เพิ่นซื้อมาเผื่อหั้นนะ
ตอกเลยจอด
อันหนึ่งก็อาจจะอัดแถวนี้แหละ
พ่อจอด
เพราะว่าพอได้เย็นเนาะบ่ได้มีบอนอันนั้น ทางเทิงเพิ่นก็ตอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาแต่เอาขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม
ตัวตอกตัวหนีบเอาหั่นแหละเนาะเพราะว่าอันมันจังบ่
ไปถอด
<laughs> สังกะสีจังบ่อะไร ถ้าอันนี้ค่ะตอกเอาเบิดเลยบ่ อืม ทางแมลงก็เอาเตียงเข้ามาก็นอนได้เลยเด้เนาะ
คือหอบไปหอบมาอยู่บนรอบป่าจะเขือ
แนวตอกอันนี้แน่นคักอันนี้ ซ้ำซีอยู่พี่น้องลมมากก็บ่ต้องย้านเนาะเพราะว่ามันต่ำ
อันนี้บ่ตัดออกบ่
จักว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เฮาแนวหอยบ่จัก <laughs> เอาไว้หอยเครื่องก็ได้ ฮะ ทางนั้นก็บ่ธรรมดาเนาะ เป็นสาวขึ้นใหม่บ่
สมโอ
เอาโซ่ซื่อๆเอาไปกินนะ มากินอยู่เฮือนบ่
ปูตัวบ่ปาดปันเฮากินนำบ่
ป้าเจ้าของกระเจ้าไปมากินอยู่เฮือนบ่วะ
อืม ของของสร้างเพิ่นได้อค่ะเนาะ อย่าหาทำนะ
บอกให้ดีกว่ากิน
หมากยังเกาะนะฮะ
สมโอ
ปลาสมโอแตงโม
โอ้นั่นมันมักแตงโม โอ้แล้วมันมักสมโออะ เอา
เห็ดไปแล้ว
ใส่ละพาเขาอยู่นี่บอกเขาพูด พาเขาหาย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไวเฮง ปาติโตพี่น้องไอ้คักคักคัก ทางหน้านี่กาแนวอาร์ตได้นี่เนาะ
สัญญาณอยู่นี่มันบอก
โอ้โซพุงคักทางหน้ากันเลย <laughs>
ของแท้นะจอดเนี่ย
เรียบร้อย
ไปบ่มีสัญญาล่าเสื่อมน้องข่อยได้เด้อ
ตัวนี้บริอาร์ตยังบอก
อย่าตี
ตัวนี้เสียเอาเขาไปปลูกของที่ว่า
อย่าตี
อืม
เสื่อมให้
ตี
โดย จักเดือน
ไก่ทอดแล้ว
อย่าหาทำ <laughs> น้ำเย็นก็มีเนาะนี่ ถ้าเบิดกับโรงงานน้ำใกล้ๆนี่
มันมีแต่
บอ
สิเมื่อแล้วบ่อืมอย่าบอกได้ว่ากลางรถนะ
ไปหาผ้า เอ้ยหลุดคนเดียว
ปลาบอกอีต้นรถเท่าเลยเนาะ
มาแล้ว
คือว่า
บ่ใหญ่เพิ่นเนาะ
เครื่องนี่มันขึ้นไว้เดียวนึง
ว้าเมาเลยเป็นเจ้าของเลยบ่หมานี่นะ
หาผ้าอยู่นะผ้าอยู่ไหนวะ
เอา
จักเพิ่นเอาไปใส่เลย
ไปผู้เอาเครื่อง
กินนี่คือเห็นอยู่
ทำนี่เออทำแล้วนี่คนคนตีเหยสองอันผ้าเขา
ว่า เห็น
อืมเพิ่นตอกอยู่กินนี่คือสิอยู่เดียวนั่นแหละ
เดินผ้า
แต่คุณดวงมันไม่ได้เปิด
อืม
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องไอ้เครื่องของมาครบสุดเนาะนี่
เรียบร้อยงาน เออทำอย่างไปอย่างมากก็ลืม
ผ้าห่มแพรปก
ก็มันจ้อง
อันนี้เครื่องของเพิ่นเตรียมเฮ็ดเวียกเนาะ
ที่ว่า
เป็นผ้าฮะบอก
น้ำบ่มีแหละอยู่ในนะเอามาเลยโลดตุกบักใหญ่นึง
มือซอยกันได้มือได้ตีนก็ได้ไว้
น้ำเบิด <laughs>
กิ๊บ เห็นผ้าเขาอยู่บ่ผ้าดำไหม
ผ้าบ่ คือเห็นเพิ่นอันนั้นอยู่กี้นี่
ผ้าดำไหมกับ
จักว่าเอาเข้าในน่ะบ่จัก
ผมมีแต่พาลำเล็ก
เอาอะไรพวก
อืม มีแต่ผ้าดำเล็ก เพิ่นอยากปาดหมากส้มโอเนาะ
ป้าเริ่มผ้าเนี่ยเดี๋ยวมันหลายเลยว่า
อืม
เฮ็ดบริษัทมีคนสากโทรศัพท์นี่เนาะ
บ่บ่เป็นหยังดอกนี่นี่ผู้ถือหมากส้มโอนี่แฮ่งใกล้ <laughs> ไอ้หลานแล้วว่าว่าอันอยากสากพะโมแบงได้ เอาเอามือสากให้แหน่ก็ได้
เออ
เพราะว่าเฮือนเจ้าใกล้นี่ใกล้ๆเองได้เฮือนไอ้หลานนะ เพิ่น เพราะว่าเฮือนเฮาผัดอยู่ใกล้ย่านว่าอันนั้น
ดีเฮาอยู่นี่
จะไปนั่งมันจะได้นั่งพอโอ้ที่คงโทรเขาโทร
อบ
อืม
ติดต่อเรื่อยอยู่
ก็นั่งเฝ้าก็
นางเฝ้าบ่
ญาติเพชรอยู่เฮือนทางสบายเฮือนน่ะ
<laughs>
ว่าขอ
อืม
ซื้อจักรปั่นไฟนี่คอยก็สิต่อสายไฟมามาไกลๆ
เด้อเด้อเดี๋ยวให้เพิ่น
เออ เว้ากัน ว่ากัน
จอดนะจอด
โอเคเขียว
พอแล้วพอแล้ว
บ่ธรรมดาเนาะแม่เฒ่านี่
เออ มามากับมาบาทเดียวเลยเนาะลุมมาบาทเดียวเลยเนาะ
แม่นโชคใหญ่เลยเพิ่นนี่นะ
อืมเมื่อวานนี่ก็ข่าวดีมื้อนี้ก็ข่าวดีมีแต่ข่าวดีเนาะ
เออสบายดี <laughs> ถือว่าบุญของเพิ่น
ข่าวดีมาเรื่อย
สบายดีเด้อไม่เฒ่าเด้อ
เนาะ <laughs> ป้าผู้
ดีใจบ่ไม่เฒ่า
รถใหม่ไหมเหรอ
บ่เคยได้ก็ได้เนาะ
อืม
มาพี่น้องตูน
มันเพิ่นไปยืนนำไม่เฒ่าเพิ่น
ไอ้ตุ่นเราเราดีใจเลยฮะเราเขิน
มายืนนำแม่เฒ่าดู
เราดีใจเอายิ้มเปื่อยๆอยู่
<laughs>
มันเป็นอะไรที่ได้รถ
เป็นไงความรู้สึก
เคยได้ดีใจ
ดีใจ บ่เคยได้จักเทื่อบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลยเพิ่นว่า
บ่เคย ครั้งแรกมันบ่ หักษาเอาเด้อ อย่าพาไม่เฒ่าซิ่งไง
มี <laughs> มีแต่เว
ถ้าไม่เฒ่าพาจะซิ่งได้อยู่
<laughs> ไม่เฒ่านั่นยังบ่ยังบ่กล้าขี่ไม่เฒ่าวะยังบ่กล้าอันขึ้นนำ
เอามือลงกันได้ไม่เฒ่าเลย บ่ บ่ให้เราขึ้นน้ำเราก่อน
เวลาอันนั้นเนาะย้อนมันอันนั้น
กะเพราก้อน
คือแบบว่า
อืม
อยากให้สมมุติว่าเจ้าเนาะสิไปนำกันบ่
โดย
แม่น
จะให้ทางเจ้าขี่กับเราก่อนลองให้เราสอนเจ้าก่อน
โดยโดย แม่นให้เราขับจนนั้น
แล้วเจ้าก็สอนแม่เฒ่าแบบนี้หั้นนะให้เรา
เราจังคุ้นเคยเนาะกับรถ
ให้เราเฮียนขับจน
เออเรียนครับก่อน
คันใหม่
เก่งเนาะ
อย่าเพิ่งสอนแม่เฒ่าอย่างน้อยก็อันนี้วัยรุ่นเขาก็อันฉลาดกว่านะมีความเชี่ยวชาญแบบว่า
อืม
เวลาเรา <laughs> หูจักเอาตัวรอดหั่นนะว่าซั่นซะ
ย้านแต่เวลาแบบ เราก็ ตื่นเต้นแหน่เนาะเป็นคันใหม่เราเลยบ่อันนั้นปานใด
อืม
โอ้ยเราไปส่งไปแอนนาเมื่อกี้นี้เรายังตื่นเต้น
เหนียวเวลาไฟมันมันสิบ่เห็นหุ่ง
ไปขับรถใหม่
สบายอยู่บ่เลย
ขับง่ายได้
โอ้ยสบายค่ะแหล้วแบบมันนุ่มค่ะเด้
โอ้รถใหม่ก็สบายแล้วไม่เฒ่าก็เว้า
ได้บ่
มันนิ่มได้
เนาะ
แกะออกเลยเนาะอันนี้บ่เป็นหยังดอกมันจังแจ้งว่า
แกะเอาเลยบ่
อืมเอาเอาเอากันให้มันแจงตา
ทางพุ่นเด้สะทางทางก้นมันพุ่น
เพราะว่าเฮาผัดมีป่าหยังเนี่ยเนาะเมื่อแล้วย้านบ่เห็นหงคัก
เพิ่นรู้สึกดีใจแฮง ใจ แม่นที่ได้รถ
กลางคืนน่ะหงคักค่ะได้ตานี่นะ
อัน ล็อกคอหักในเรื่องคืนเด้อ
แถมหาแนวมาปกเนาะยามกลางคืนกะ
อืม
ไปเฒ่าว่านอนเผาแล้วแมลงเนาะ
ล็อกคอ
แมลงนอนเผาแล้วจะเกินไป
ล็อกคอเป็นอยู่แล้ววะ
บ่ต้อง
บ่กล้าปะไว้ดอก
ล็อกอันมาทางอันนั้นน่ะนะ
<laughs> ล็อกคอเป็นเหรอวะ
มีแต่เอาเข้าหม้องอันทางลงหั้นนะแล้วก็เอาแนวปก
กระแจรถกะเอาไว้จบเจือ อย่าทิ่มตัวที่อย่าป้าตัวที่อย่า
แถมหาในตู้เมียนเนาะ
อืม
ลืมอย่าลง
คือว่ามันมันมีสองลูกเรากับแบ่งเอาไว้ลูกนึง
คือเฮานี่บ่ลงลงลืมลืม
แบ่งไว้แล้วไม่เท่าเอาเอง
อย่าง
ไม่เท่าลูกนึงเองเขาแบ่งอยู่ด้วย
เสื้อขาด
แล้วก็หักษาไว้ดีๆหั้นแหละ
อืม
ยาไว้
เนาะป้าดไม่ไปแดงขี่เบิ่งไง
ไอ้ตุ่นเราขี่เราว่าขี่ตลอดแท้เราว่านะ
เออขี่ให้เบิ่งแหน่ให้เราสิ้นเด้
เจ้ากระแจมาแล้วบ่ เบิ่งน้ำมันก่อนเด้อ
สิเอากระเจรถข่อยก็ได้ดิ
กระแจเพิ่นนี่บ่
ห่อเป็นมันเยอะ
ยังให้เราเบิ่งน้ำมันก่อน
เพราะว่ารถเพิ่นนะ
เพราะว่าน้ำมันน่ะเพิ่นแถมให้ซื่อๆได้
เอาคือไผไปเบิ่งระเบิดอยู่นี่
แต่ แต่อนาคอยใครบ่งยังเหลือ
ยังหลายบ่
อยู่คืนได้สามสิบหอบอยู่
อืม
สามสี่ห้องอยู่
สามสี่หอบ
แม่น เพิ่นใส่ฮอดฮอดอันน่ะบ่
บ่บ่ว่าเพิ่นใส่ให้เด้ลิตรหนึ่งเด้
บ่เต็มถังเพิ่นใส่นะเพิ่นใส่แบบพอขึ้นไปมาได้
อืมเป็นลิตรพู้นเนาะ ปอติโต ทอกะ
เคยเห็นการค่อยขี่
เอา สบายดีเด้อทางนี้มาทุกคน
อ่ะ
ยิ้มดูยิ้มดู ยิ้มดีๆจ้ายิ้มแบบว่าดีใจนะยิ้มหน่อยๆ
นี่ไม่ได้
แบบ
คักเลยเนาะ
เออ
มันม่านเปื้อนได้แบบนี้นะ
รถเพิ่นเนาะ
ม่านเปื้อนว่ะขี่กะซ้ำสิขี่เลย
เป็นไง เมื่อยบ่
ตามประสาพี่น้องยิ้มแล้วเพิ่นก็ได้
เพิ่น
เมื่อแล้วนะทางนั้นก็
ได้รถมาแล้วแต่ว่าป้ายน้ำหลังเนาะ
แบบว่า ย่างซื่อๆก็เมื่อยนี่ แล้ว
เพิ่นมาส่ง
แบบ
ก่อนบอกเพิ่นก็เมื่อ
เราโตเรืองเนาะคือแบบคน
กลับบ้าน
แล้วบางคน
บ่มีเลือดมีย่าง
เรียบร้อยบัดนี้
แถม
นางซื้อรถยังบ่ได้เนาะ
มันเมยได้มันเมย
สองเดือนถ้าซื้อสดก็เดือนปลายบางทีถ้าว่าไปไวแฮงก็
แม่น
คล้ายๆคนแบบว่าอันนี้เนาะ
ได้ยินทางทางเพิ่นว่าว่าสองเดือนดอกจะได้ป้าย
เราแบบว่า เรื่องเลือดย่างก็คือแบบว่าบ่มีหั้นนะ
เป็นแนวนี้หากว่าเพิ่นก็กินอยู่ข้าวกันเนาะ
บ่มีเหือบ่มีแห้ง เอามีเด้คนเป็นบางเรื่องเป็นแบบนี้เด้ บ่มีเหือบ่มีแห้ง
เบอเบิ่งมันก็ช่วงนี้มีแห้ง
เออเอาเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน
มีแต่ย่างตลอด บ่ให้มันเมื่อย กินข้าวหลายๆ
ถ้านอนหลายก็บ่ดีเดะต้องพยายามย่างหรือว่าไปหั้นไปนี่หั้นนะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบให้มันให้มันลื่น
แม่นคนเราน่ะคิดเบิ่งเนาะถ้าโซ่หั้นนะโซ่แฮ่งนอนน่ะแฮ่งแฮ่งแฮ่งหนัก
อืม เออสินอนแห้งนะ
มีแต่ว่า พยายามไปหั้นไปนี้
ไม่เท่า
เมื่อยก็เซาเมื่อยเนาะ
ไม่เท่าอยู่เมยแห้งไป
เออ
ไปนี่รอดแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ไปบ่รอด
มื้อนี้ไปไม่รอดแล้วอันนี้ก็ถึงจองอ้าวไป
อืม บ่ ใครแหน่ดอกได้รถแล้วเนาะมีแต่ว่าพาแม่เฒ่าพอได้พาแม่เฒ่าไปห้าน
ไปไป
แต่ไปตลาดก็บ่ฟ้าวได้รถหลายซ้ำย้านเลาข้ามทางบ่เป็นหั้นนะ
โอ้ยตลาดจะมีไปแล้วมีผู้ไปแล้ว มันความมีเต็ม
รถหลายซ้ำ
มีแต่ขี่แถวนี้เนาะ
แม่น
ที่แถวนี้เจอใครได้มันเยอะ
ไปร้านค้าอิหยังก็ใครแหน่เนาะบ่ได้ย่างแล้ว
ก็ได้อยู่ดอกทางค่ะ
ง่ายแล้วแบบนี้เนาะได้รถเลย
แต่เก่าพากันย่างล่ะพี่น้องกับแม่เฒ่าสองคน
รถแบบนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ติเนาะบัดนี้
อืม ถามเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็ว่าได้รถใหม่ก็สิเที่ยวมาดินเพิ่นว่า
รถใหม่ น่าจะบ่เปลืองน้ำมันรถใหม่นะ
มีแต่ว่าคอยขี่แหละ
แม่น
พยายามรักษาเอา ไอ้ตุ่นคือสิบ่ขี่ไวดอกเบิ่งแต่คน <laughs> เพิ่นค่อยไปเนาะ
แม่น พอดีเนาะครับกะ
อืมเอื้อยแอนนาแฮ่งบ่กล้าขึ้นนำเพิ่นว่าเพิ่นย้าน ให้ผู้วงไปส่งกี้นี่ก็
อันนั้นน่ะซื้อแล้ว มีช้อนเพิ่มไปมันเพิ่มอีก
เออ
รถไทยมันก็มีฟรีมันยา
เราย้านเนาะ
มันตกรถไทยทีนึงได้ไปเอาฟืน
เออ
เอาฟืนลงเลยแล้วที่ชี่
อืมแต่ย้านเนาะ
มันเต็มมันที่ตกเป๊ะเลยโอ้ยก็
อืม แล้วหลาบเลยบ่เจ้า
ตกรถไถพุ่นเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าว่ามันชอบมันมีเยตีมันตกเป๊ะแล้วก็ตีนก็ตีนรถไทย
ทาง
อืม
นั่นก็
ก็พ้นเครื่องเข้าแล้วบัดนี้
วิทย์ ทางนาน่ะ โอ้ยว่าขอบคุณ
แม่นแล้วเราก็ย้านเนาะเราหลาบเลย
แล้วเราเอื้อยา
อืม
จึงพอแล้วเนาะชวนเพิ่นขึ้นรถไถเพิ่นบอกว่าบ่บ่เพิ่นว่า
<laughs> ย้านบ่
แม่น
รถไทยมันมีหินได้มันยาก มันตกคนนี้นะ
เขาห่มแม่
ไปเลิกเขาหุม
มาเซาเมื่อยเด้อแม่เฒ่าเด้อยืนหลายเมื่อยเด้อเป็นวินเด้อ มานั่งอยู่นำเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง
เนื้อมันนะ
เพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็ป้าพี่น้องเอ้ยจัดหนักจัดเต็มเลย แอ้มผามุงหลังคาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสร้างเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวเรียบร้อย
ไม่เท่าท่านจะมีบ่
หืม
ท่าน
ซื้อเอาแล้วแม่
นี่นี่แบบนี้แหละ
ว้าว
เขาบอกบนแบบนี้
อ่าสบายดี
โดยสบายดี
นี่นี่พระชคุณ โดนนั้นเฮ็ดแต่
หมากส้มโอเนาะ
มาสมโอ
ส้มโอส้มโอมาได้บ้านใดนี่
จะมาซัก
ป้าบ่ธรรมดาบ่เคยกินจักเถื่อ
เออ เฮาสิลองกินหมากส้มโอมาจากปากสลี
ขอลองหน่อยเด้อ บ่ธรรมดาเนาะหมากส้มโอก็มาไกล <laughs> บ่เคยกินได้อยู่พี่กะ
ว่ามันจะอร่อยเหมือนหมากส้มโอสวรรค์ไหม
บ่ค่อยได้ซื้อกิน <laughs> หอมเด้อนี่
หอมแหละเตะดังทวนๆเลยเนี่ย
เวลาเวลาเราไปเห็นอยู่ไสเด้เวลานี่เนาะ
ไปเห็นในขู่แล้วอะไรก็จริงน้ำก้อนแล้ว
ว่า
ตาดีขนาดได้เรากินนี่
ตาดีแฮงเนาะ เห็นก่อนหมู่เลยเพิ่นนี่
เฉพาะแล้วจำบ่จอยยังเถื่อวานเลย
เฮาบ่ได้เว้าแล้วจะเว้าเอง
เออกันนั่นแหละเฉพาะจำบ่จอยยังเถื่อนี่ฉันเห็นน้ำกินเลยป้าไปโทร
อืม มัน
โดมก่อน
เลย
เอาเพียนไปเสียสั่งไปเสียสั่งไปเสียลงน้ำเลย
อืม
มันเคยอาบน้ำเลยไปยายา
เอาจะเอามามานำอีก ป้าดู
เราแพงเนาะเราก็เอามานำแหละ
เราคนมาหมดแล้ว
อืม
โอ้ยสิสิว่ามาอยู่สวรรค์เท่านั้นนี่
เออ
สามสีนอนบัดนี้มาแรงเนาะนอนฝันเอาเลขเด้อ
พูดไปท้ายข้างมือให้พวกกล้องอยู่นั่น
อยู่ไส <laughs> ไม่ถ่ายครั้งมือ
ท้ายส่งให้พวกมีกาสารัฐอยู่
สี่สิบ
มันสิพิษจังโอ้ย
ยังอยู่ที่นี่แก๊สก็จะคนออกมาอยู่
ก็เพิ่นเอาข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะเครื่องมือเพิ่นพี่น้องทางสว่านทางอ่าแนวเจาะอิหยังหั้นแหละเนาะเครื่องจักรเพิ่นหลายอย่างเลย
เฮ้ยมา
เพิ่นก็จะนอนอยู่นี่แมลงก็ได้
อ่ะมื้อนี้สิให้กินมาโซปากเท
มาก็พอได้มีที่พักแบบนี้แหละเนาะ
มาโซปากเท
ใครแต่ว่า เฮาตั้งขึ้นเรียบร้อย ถ้าว่าเฮาบ่ได้ตั้งเสาอิหยังเลยนะเพื่อเพิ่นมาแฮงสิซ่า ย่านแต่ฝนตกลงมาห้ามเพิ่นหั้นแหละมันยากหม้องเพิ่นพักเซาหั้นนะ ซอยได้บ่หลายพี่น้องแต่ละคนก็มีแต่สร้างจำเป็นเนาะเฮาก็ได้ เพิ่นก็ถือว่าเก่ง
เอาตื่นเลยแหละแต่คนออกมาเนี่ย
เตียงเขาจังหน่อย
เครื่องคนมา
หรือว่าเพิ่นสินอนแบบนี้บ่เนาะ นอนแบบนี้เลยบ่หรือเอาเตียงเขานี่
เตียงเตียง
เตียงเนาะนอนแบบสูงๆเลย
แมน บ่ห้ามนอนต่ำ
บางส่วนที่แรงว่ามีบล็อกเยอะคนหาที่เขายินบล็อก
นอนต่ำอย่างนี้เก็บไรสอด
เนี่ยต่อจริงหรอ
ทำจะก็แกล้งแค่ได้นะ
เพิ่นเพิ่นเห็นผู้บ่าวเพิ่นหัว
อหย่าง
แค่ยาวแค่
โอ้ยตัวกระบอกบ่ช่วย
แล้วแล้วบัดนี้เข้ามาเบิ่งช่องเถื่อแล้วเนาะ
เธอเดียวเด้อนี่เด้อ
เถื่อเดียวบ่
แม่น
เอาคนคนกลับมา เฮาคนผิดแล้วซะเนาะคนกลับไปใส่ลาวอยู่
แล้วถึงแล้วคนแฟนเพราะว่าอยู่นี่บ่ทันแล้ว
เออ เออ แล้วแล้วบัดนี้เนาะ มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยยามแลงๆเนาะก็ถือว่าโอเค เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้พอดีสร้างเพิ่นมากะเพิ่นจัดการให้เรียบร้อย ยามแลงๆค่ำๆเพิ่นมาตอนสองโมงปลายๆเนาะ ว้าติโต บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ผู้ให้ตุนเพิ่นก็ <laughs> นั่งเศร้าเมื่อยเนาะ ก่อนอิดอีหยังก็หาก็มาส่งช่วงยามแลงๆนี่แหละพี่น้อง แม่ตู้เพิ่นเฮ็ดหยังแม่ตู้ <laughs> แม่เฒ่ากินได้ใส่เบาะหมานะฮะ
โอ้ยกินได้ก็ไม่ได้
ย่ำเคี่ยวเอาแล้วเนาะ
อืมได้แต่น้ำมันนี่
<laughs> ว้ กินหมักสมโอ
อืมน่าจะมี
ทางหลังพี่น้อง คักๆเนาะแน่นหนาคักแล้วบัดนี้ <laughs> เพิ่นก็ค้นเครื่องของเขาไปที่เรียบร้อยเนาะ มีแต่หาแนว นี่ให้เพิ่นหั่นแหละเพราะว่าเพิ่นหากนมา เอาพี่น้องเอ้ยจังใดกะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะ ค่ำเลยพี่น้องตอนนี้กะ มีแต่ถ่ายพามีเพิ่นมาก่อนเพิ่นออกไปเวียกอยู่นอกเนาะเพิ่นก็หากะแล้วเวียกจนค่ำจนมืดพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเลย โดยเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนละเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นก็มานี่ใครแต่ว่า มาแล้วก็ซอยกันเฮ็ดเนาะถือว่าแล้วได้นอนมื้อแลงกะโดยคลิปนี้ลาไปก่อนละเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี